พี่น้อง
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
โอ้ยมันเหลือบโคมจ้ะ เสือกับบ่ลงอีกได้ ว้าพี่น้อง ฮ่าเถอะ แล่นพี่น้องเอ้ย
น้องห้วย
แล่นน้ำเขา มันยังอึ่งพี่น้องเอ้ยฝนตก เห็นป่ะพี่ เดี๋ยวจะโตแหละ น้ำพะน้ำเสียงอึ่งมานี่ โอ้ย ขึ้นงอกขาเมื่อนี่ได้สิเล่นน้ำลูกอีก โทรศัพท์ด้วยเด้อเบิ่งเด้อ เรียกตัวบังไอ้
โตแล้ว
ฮะ
หกสิบโตแล้ว
แม่นติ
โอ้น้ำลายนี่เนาะ
ไปลูกนะเฮ้ย
คอยคอยจะไป จะท่วงคอยไปหมด
พี่น้อง
ที่ไหนกลับมา
นะ
เออ ทั้งลุมเลยบทลงไปบทท่าน
ว้าวโคมกัน <laughs> โคมกัน จะไปไหนรอด อึ่งเผาทำได้ เห็นมันลอยตัดหนาชุมเจ้าอยู่ <laughs> อ้าโตยางมันติดมือ มาพี่น้องมันมัน ว่าเฮ้ย มือแทะ มือแจ็คโต นั่นอึ้ง อ่าง โอ้โถ แหล่นจะอยากตายแหล่นนำสมบูรณ์ อ่านมันคือได้เอาได้เอาแท้
เฮ้ยรอ
น้ำ
ชุมเจ้ากับสลัดเนาะออกมาขั้นขึ้นเทิงขั้นอยู่บ้านเสียบ่ได้ยัง
คนมาตกบ่อยู่บ้านน่ะ
ลูกเขาห้อย
ไปปะ
รับท้ายเขาอยู่เนี่ย จะได้เติมไม่เขาอยู่
เออสะพอ จอยว่าไพ่ถิ่มเกิบนี่
อ้าว
บักอาจจะถิ่มเกิบ ไว้นั่นนี่บ่ยังอึ่งนะ ฮะ
บ่ไว้น้องเลยมัน
ครับมันควรบ่หลาย
ญาติบ่ทันคนเห็นเลย
โอ้ยครั้งแรกของชีวิตพี่น้อง
เอาบ่ได้เบิดได้ที่ผ่านมา
โอ้ยเจ็บไปรถ
โอ้ยเจ๊มันหมดทางถึงไม่เดียว
มันบ่มีกระตอกเขามีกระตอกอะไรไว้
เออ
กระตอกเขาส่วนเอาเลยเด้เนาะ
อืม
นี่เขาย่างลงไปแล้วมันหัว
อีร้อยพันนอนบัดนี้เจ้าหน่อยพันอีร้อยพันนอน เว้ย
เขาต้องให้มาตัดไม้อยู่นี่
เหลือใจพี่น้องเอ้ย
มีการท้ามาอย่างเหลนย่างให้เอาเหมื่อยเอาเลยนะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเขาสิเราสุฟัง ปวดเบ้าพี่น้อง แก่สินน้ำบ่ทัน <laughs> แล่นอีกแล้ว เฮ้ยลงป่าได้กลางกลางคืนนะ
ขน้อยอย่าลงป่าที่ละขน้อย
พี่น้องได้ยินบ่เสียงอึ่งปั๊บ บักอายฮอดแล้วงี้มิด กูย เฮ้ย ตายดอกข่อยนั่นนี่ พาพี่น้องแล่น เมื่อวายได้เป็นแบบนี้นะ น่ะ ผู้พาไปกระลงแหละ จะสำได้ความเผา อึ่งห้องเขียด อึ่งห้องเสือจำบนุ่ง
ลงมาลีบ่นี่บ่จัก
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย บ่เห็นไผ่ลุงมันซ้ำ โกย บ่ท่านขี่พี่ทั้งมาพี่
คุณบ่
อือ ช่วยกายน้องเขาแหละ ผู้ไผ่มัน
ไม่นอน
จนกายมันมา
โอ้ยน้ำลายดิ บ่เห็นมันดอก
ยังคักยังคัก
โอ้มันไปห้องบนอื่นเลย เด้เด้นี่
ใช่เออ มันก็รีบแล้วเฮ้ย
รีบไปซะ
จับใส่
เฮ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แหลนจนอยากตาย เออล่าได้อยากโตแหละ
บริจาคไปเถอะ
ยังบ่ได้จัดพอโตอยู่
ยังไงคะ เรื่องมันนะ
บักอายพูดมันสิได้หลาย โอ้ย
ขึ้นทั้งคอพูดข่อยเหรอ
ขึ้นโคกพุ่นเฮ้ย
ท่านบ่
รีบเลย
พอดีรีบไปแล้วเลยนะ
หาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่ขึ้นโคกพุ่นนะเฮ้ย
พวกไหน
ขึ้นทางโคกพุ่น
ย่างตะพัง
ย่างแต่พังพุ่น
คันเฮ็ดแล้วข่อยข่อยย่าง
ตีงน้ำมันอะไรได้
ติ้งหน้าเลยหยุดเลย
อือ ให้กันจับอื่นตัวเดียว บ่ได้ห่วงคลิปเลยพี่น้องจักสิเป็นอะไร แหลนเป็นแหลน ป้าเถอะ ขึ้นโคกยังวะ
ย่างทั้งตะพัง
อย่าย่างอย่าย่างน้ำ
ย่างทั้งตะพังนั้น
แจ้งนี่พี่น้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เฮ้ย ห้องหลายๆเนาะ มือนี่บ้ายังมันจะสิบ่ติดเดี๋ยวนี้
ทุกทีดิน
ทุกขี้ดินบ่ มีเซยเนาะล่ะ เฮาคิดว่าอยู่หน้านี่สิบ่มีอื่น
น่ะมัน
ฝนตกแห้งพี่น้อง
หัวไปแดกคนนั้นหมูมัน
อืมหัวปลาแดกพูดแล้วผู้
บวน
อืมไปโลด
โอ้โห
ไปได้เก็บอีน้องนี่โทษ
มันน่ะได้ได้มันน่ะเก็บเอาเก็บเอา
เราคือจะว่าสนุกสิมาผู้เดียว
โอ้ยนอนเล่นโทรศัพท์เสย
คือจะเห็นเห็นนอนเฉย
ไม่ได้เพราะว่าไปไปเพราะว่าบ่ไปบ่เพราะลูกกุดผีอีกโอ้ยเพราะว่า มาเกาะเครื่องหัวเด้ว่ะ แจ้ง
มันก็ยังได้ห้องลงหลายคนว่าลง
มึงได้เจ็กตัวบ่อ่ะ
ยังบ่มีไผนะ
มันยังบ่มีไผมาลงนะ
ไปเรียนว่านี่แหละ
ยังบ่เคยมีไผมาวนเลย มันหูจักคือยังในเตียงเนี่ย
บักอาจนปะเกิบ ป้าตัวหมุนโพดโพไปเนาะเมื่อยตีลายกลัว
คนลงครัวนี่ก็เหนื่อยเลย
บ่ท่านมีไผมาดอกล่ะ
แล้วผู้ต้องผูกไพ่เด้นะสาวสาวลง
มีบ่
เอา เอามาของมันก็ถึง
ยันไพ่ไอ้ท้องแย่ง
เนี่ยช่วงข่อยมากก็อาจจะนั่นเขากำลังมาจากข้างนั้นน้ำเกลือ
เออ โอ้ย เห็นบ่จ้อย ขนาดแล่นมันยังแล่นกายปกติหามาในนี้นี่ผู้ประกันสัตว์กันผู้
โอ้โหจักเลยเนาะคอยเห็นกันแล้วแหละ
โอ้ จ้อยเอ้ยบ่เห็นไพ่ลุงแล้วก็แล้ว เห็นบ่ ทางลุ่มคือยังเอิ้นอยู่โต
เขาบอกมีใครกวนมันก็ขึ้นมาห้องเลย
ถ้าเมื่อมันขึ้นมาห้องอีกเนี่ย
อืม เออเขามีใหญ่ท้องเราอื่นถึงจะได้ขายเขาเป็นคนแห้งคนนี้หากอยู่ทั้งพูดนะคนมาแล้ว
บ่มีพ้นบ่เขาว่าอยู่บ้านน่ะ
นี่ก็บ่แห้ง
บ่แม่นคืออยู่พี่บ่
อ่ะบ่แห้ง
ให้เด็กยังไปทางใหม่เซย โอ้ย ถ้าเบิ่งอึ่งบักอันนั้นก็
เออเดี๋ยวน่ะรีบลงเลยนะ รีบเลยนะมองหางใหม่
มาเบิ่งไหมเฮ้ย
นี่รีบลงเลย
รีบลงน่ะ
รีบเลย
เห็นไพ่มันรีบอยู่เนาะ
นี่ เอาเห็นไฟรีบลงมาจากลับ
ใช่ไหมเนาะตกอยู่บ้านแห่งที่ลายเนาะ สองพ่อเมียได้อึ่งสี่โตได้คนละสองโต แต่อยากหัว งานนั่นไปไวเถอะแหลมจนบ่ทัน
นี่เขายังว่าเขาบอกว่าไปก่อนเขาเขาโบแลมันเขาเนี่ย เขาบอกยัง
แนวนี้บ่ยังวิธีการอย่างอื่นเขา
ตาไปไปมาเห็นแล้ว
เขาคือไปไปจะตายแท้ คันนั้นนี่ยอมเด้อไปนำบ่ได้เด้อ
เออมาพาไปที่เดียวผมไปเลย
อืม
พาเขาเล่นเนาะเขาเล่นไม่เล่นที่ภาษาไม่ได้บอกว่าเขายะที่
โอ้ย
เขาจะตายเนาะเขาไม่ได้ได้คนอื่น
ตายโลดมึง
เขายังจะเล่น
คัน คันไปแบบนี้น่ะตายโลดข่อยน่ะ นี่ได้สิอวยกลับเมื่อแล้วนี่ฉันจะส่งพ่อเมียไปโลด
เออถ้าออกจากมันบอกนั่นก็หากินเนี่ยตะกแตนเลย
เออ หากมันน่ะคือสิอยากเต็มของจัก
เวลาตัวตัว
อืมมันได้ลายเด้อ ไปเบิ่งอื่นมันไปพี่น้อง โอ้ย ของฝนตกมึงดูน้ำมันฟองขึ้นมาน่ะเนาะ
คนมันสนใจนะเลย
ให้มันได้เข้าไป ตัวน่ะเข้าไป
ไปมาเบิ่งระหว่างนี่นะ
เข้าไปดูนะหัน
นี่ระหว่าง
มันรีบลง
ขอให้มันรีบลง มาทางแนมประทัดว่ามันเป็นอย่าง <laughs> เฮ้ยแต่มันรีบลง
ป้าตัว
ถ้ามันบ่แม่นอื่นจะมันโก๊ะ แค่นั้นเลย
ขนาดเขามากับจอยสองคนนับประท่านขี่ยัง สีประกันเยิบ
เริ่มห้องเลยเด้อเฮ้ยใกล้นะ
เยิบ
เออกำลังเลาะเนาะ
ป้าจะไปแบบมันเดือดหาโน
เป็นอะไร
ตัวนั้นแล้วมันหมวนมันมีจะโคมกัน
อลีนะ
อืม
เมื่อกี้นี่เขายังได้โคมกัน
มันมีจะโคมกันลงลงเลย
เบิ้งอ่ะอึ่งมึงน่ะได้หลายบ่
ยิบประตูนะ
น่ะมันยังได้สิบกว่าตัว กูได้คนละสองตัว เออ
เอา
อืม
ไม่ใช่เอาใส่ของเท่าโนนะเมื่อเอาใส่ถุงเมื่อ
เดี๋ยวจะตักเตือน โอเคไหม
เทมา โอ้ยตัวที่หา
โอ้ย
ถอกลงมาถ่ายเอาไว้
ไปเอา
เขียนกันพี่น้องห้าเมื่อก่อนลูกอยากนอนได้นี่อุ้ยเอ้ยล่า โอ้ยคืออัดนะไม่ของนะ เอียงผัดปล่อยไปอีกแหละ
ตกน้ำอยู่ ตีนทาง
จกเอาจกเอา
ตีนใด
จกเอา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 อีกเลย
อ่ะลูดอีกแล้ว มันมือ
เอาเลย
มันมือเลยเนาะ
เรื่องอย่าง
บริอึ่งเผานี่แหละ
เบิดแล้ว
ไม่ใช่เออ
เดี๋ยวเราเจอ
ไป เอาโอเคค่ะคำเอาไหม
เจอครับ
คำบ่
เนี่ย
ไป
ทันซ้ำปะปะหาเมื่อก็ปะ เอาลูกนอนปะ ไปยังตั้งแต่ต่อเธอจะสิไปบ่เฮ้ย
จังว่านี่แหละโค้มันเดียวนี่
โคมมาเดียวก่อนไปแล้วแหละขอสิมือ
หมดแล้วพอได้แฮมเด้
ห้องเลยด้ามไปบังดูโตะ อำลาพระจากด้วยพี่น้องเด้อ คลิปแบบ โอ้ หาใส่บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย แหลนเป็นแหลน
ไปนี่เนาะฮะ
เออล้างมือก่อน เด้อพี่น้องเด้อนี่ดินทราย เมื่อพอสิลูสิลูก อีร้อยหายได้นี่ กลางคืนนี่นางบ่อยู่น้ำไผได้นางเคยอยู่น้ำแม่ พอบอกกับคลิปหนาพี่น้องถ้าพี่แพ้กันได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
ลาแล้วพี่น้อง
ผู้ยอมใจเสียบ่นุ่ง อ้างบัดครับ
มาใหม่มาใหม่
มาใหม่พี่น้องเขาไปสองผัวเมียทอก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 โอ้ยตัวเก่าน้ำบ่นี่
เอา ตัวเก่านั่น
เบิ่งของเขาเด้อพี่น้องเด้อรุ่นของเขาเด้อ รุ่นของเขา
โฟกัสโฟกัสไว้
โฟกัสโฟกัสไว้พี่น้องเป็นหลักฐาน
ไอ้ อุ้ยใหญ่กูบู มันโคมลง
อืมอืม
มันโคม
อืม
เบิด
แล่นจนจะตายแม่เอ้ยปูดโพดโพ สุพรรณไปเยี่ยงล้ำคอยเอาเด้อนี่เนาะ
เออกลับมาอีก
ฮะ วชิราพี่น้องมาให้เบิ่งอีก
กลับมาสองคน
จอยนะไปเยี่ยงตักแตนอีกอืม
สองพวกเมียเสียงต่างไปลงบ้าง
เฮาวะ เฮาวะคันยังอึ้งเหมือนกูไปนำมึงเด้อว่ากูยันตายว่ะแล่นจน ขี้แตกเหี่ยวเหี่ยจอยไปนุ่งเสือนเอวยาวทุกเลี้ยงทุกเลี้ยง
เขาไปแล้วเขาเมื่อย
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
พอเขาเปล่าพาเขาเลดเขาแบบลง
เพื่อฮอดน้องน้ำมันน่ะเยื่องแล้วแหละสิพอยังลงป่าอยู่เนาะเออล่ะ โพดว่ะนั่นนี่กูก็ยอมเด้อว่ะ
เธอก็บ่เอา
เกือบกับป้าอีก
เกือบตายอยู่ใช่ปะเด้ เอาเลยเด้กลับไปเอาใหม่เยี่ยม
จุดกลับไปเอาเกือบ